เทียบตำนานหลวงปู่เณรคำ จากกบฏอีสานในอดีต สู่ผีบุญยุคทุนนิยมในปัจจุบัน เรื่องราวอันพิสดารและอลังการของหลวงปู่เณรคำ หรือพระวิรพลฉันติโก ผู้เป็นประธานสำนักสงฆ์วัดป่าขันติธรรม อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ได้โด่งดังเป็นอย่างมากในทางเสื่อมเสีย ทั้งต่อตนเอง และต่อวงการคณะสงฆ์ติดต่อกันมา จนกลบเนื้อหาคุณงามความดีในบางอย่างที่ตนเองเคยกระทำไว้ รวมทั้งกลบข่าวการทำธุรกิจจำนำข้าว และปรับคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร จนทำให้ประชาชนมากมายลืมเรื่องจำนำข้าวแทบจะจำไม่ได้ ว่ามีใครที่ถูกปรับออก ปรับเปลี่ยน และเข้ามาเป็นรัฐมนตรีใหม่ ข่าวของหลวงปู่เณรคำในช่วงนี้ ใครไม่ได้ยินข่าวหรือไม่รู้จัก อาจจะต้องถูกเรียกว่าตกข่าวหรือตกยุค จากเพื่อนฝูงได้เลยทีเดียว เมื่อมีข่าวออกมา ก็มีผู้ออกมาแสดงความคิดเห็น หรือวิพากษ์วิจารณ์เรื่องหลวงปู่เณรคำมากมาย ดังที่ปรากฏในสื่อต่างๆ ทั้งฝ่ายคฤหัสถ์และบรรพชิต จนไปสู่การตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI รับเป็นคดีพิเศษ และที่น่าสนใจคือ มีการพบหลวงปู่เณรคำเพิ่มอีก 9 รูป ที่ไม่ใช่พระวิรพลฉันติโก กรณีมีข้อสงสัยว่าทำไมถึงมีหลวงปู่เณรคำหลายรูปนั้น พระราชรัตนมงคล ผู้ช่วยเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช ในฐานะอาจารย์พิเศษ มหาวิทยาลัยราชมงกุฎวิทยาลัย ได้กล่าวว่า ปัจจุบันมีพระสงฆ์หลายรูป ได้นำคำว่าเณรคำมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่เณรคำที่มีกรณีเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งอยากจะชี้ให้พุทธศาสนิกชนเห็นว่าคำว่าเณรคำเป็นชื่อบุคคลในตำนานว่าเป็นเณรที่มีอิทธิฤทธิ์เป็นความเชื่อของคนโบราณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน ซึ่งปัจจุบันไม่มีอยู่จริง มีพระหลายรูปมักนำมาอ้างในลักษณะร่างทรงของคนในตำนานว่าเป็นเณรคำ อย่างเช่นในจังหวัดสกลนคร ก็มีการอ้างว่าเป็นหลวงปู่เณรคำอยู่หลายรูปเป็นต้น หลวงปู่เณรคำในตำนาน จะมีลักษณะเดี๋ยวก็หนุ่มเดี๋ยวก็แก่ ล่องหนหายตัวได้ เดินธุดงค์ไปมาในเขตภาคอีสาน ริมฝั่งแม่น้ำโขง และในเขตประเทศลาว ไม่ปรากฏข้อมูลการมรณภาพ แต่จะมีลักษณะเล่าถึงเป็นอมตะมากกว่า มีลักษณะคล้ายคลึงกับความเชื่อเรื่องประวัติหลวงปู่เทพโลกอุดร ที่ปรากฏอยู่ในสังคมไทยในปัจจุบัน ไม่ว่าจะด้วยกรณีใดก็ตาม การอ้างตัวของพระวิรพลฉันติโก ที่จังหวัดศรีสะเกษ หรือการอ้างตัวของพระทองใบปัญญาพโล ที่อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ว่าเป็นเณรคำในตำนานอย่างที่ปรากฏในข่าว หรือในสื่อต่างๆ ผู้เขียนมีความเห็นว่า ล้วนแต่เป็นการดึงเอาบุคคลในตำนาน ความเชื่อท้องถิ่น มาใช้เพื่อเป็นประโยชน์บางอย่างของตนเอง หรือกลุ่มพวกพ้อง เพื่อเรียกศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ และค่อนข้างงมงาย เมื่อเห็นการปรากฏตัวขึ้นของหลวงปู่เณรคำในภาคอีสานพร้อมๆกันหลายรูป และมีวิธีการเรียกศรัทธาบางอย่างที่คล้ายคลึงกัน ทำให้ผู้เขียนนึกถึงกรณีกบฏผีบุญ ที่เคยได้เกิดขึ้นในภาคอีสานเมื่อ100 กว่าปีมาแล้ว ซึ่งมีการอ้างความเชื่อในพุทธศาสนา และบุคคลในตำนาน ความเชื่อท้องถิ่นมาใช้ เรียกศรัทธาชาวบ้าน คล้ายกับกรณีของหลวงปู่เณรคำ กรณีกบฏผีบุญส่วนใหญ่เกิดขึ้นในช่วงปฏิรูปการเมือง การปกครอง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นการปฏิรูปการเมืองการปกครองที่จำกัดสิทธิขาดของบรรดาเจ้าเมืองในหัวเมืองที่เคยมีอยู่แต่เดิม โดยรัฐส่วนกลางที่กรุงเทพมหานคร ได้พยายามส่งขุนนางจากส่วนกลางมาปกครองในสถานะข้าหลวงประจำมณฑลเทศาภิบาล ทำให้การจัดเก็บภาษีอากรต่างๆ ค่อนข้างมีความเข้มงวดเพิ่มมากขึ้น แต่ความเคลื่อนไหวของราษฎรในภูมิภาคต่างๆ มีลักษณะต่อต้านอำนาจรัฐในส่วนกลางอย่างชัดเจน เมื่อพิจารณาสภาพสังคมภาคอีสานในปัจจุบัน ก็ยังพบว่าความเชื่อกับบุคคลในตำนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เณรคำยังปรากฏอยู่ และยังมีอิทธิพลมากมายในสังคมชนบท โดยเฉพาะแถบจังหวัดบ้านเกิดของผู้เขียนเอง และยังเคยมีบุคคลธรรมดาไม่ใช่พระสงฆ์ที่อ้างตนว่าตนเองเป็นเณรคำในคำบอกเล่าของชาวอีสาน และเคยธุดงค์ติดสอยห้อยตามพ่อแม่ครูอาจารย์สายกรรมฐานรูปสำคัญมาก่อน แล้วลาสิกขาออกมา แต่ไม่อยากให้คนรู้มาอยู่เงียบๆ เพื่อทำยาสมุนไพรและช่วยเหลือวัดต่างๆ ในการบูรณะปฏิสังขรณ์โบราณสถานต่างๆ ผู้เขียนมีประสบการณ์พบเจอกับผู้อ้างตัวว่าเป็นเณรคำด้วยตนเอง โดยระหว่างที่ลงพื้นที่ภาคอีสาน เก็บข้อมูลทางประวัติศาสตร์โบราณคดี ที่วัดพระธาตุเมืองพิน อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2552 บุคคลที่อ้างตนว่าเป็นเณรคำในตำนาน บอกชื่อตัวเองให้ผู้เขียนเรียกว่าลุงน้อย เป็นชายอายุประมาณ 60 ปี อ้างว่ามาจากจังหวัดสุรินทร์ บอกว่าเทวดาที่รักษาพระธาตุเมืองพินไปตามให้มาช่วยบูรณะ และยังอ้างตัวว่าทำงานด้านสมุนไพรถวายเจ้านายพระองค์หนึ่งด้วย นอกจากนี้ยังบอกว่าตนเองคือเณรคำในตำนาน เรื่องเล่าของชาวอีสาน และเป็นคนที่ธุดงค์ไปพบกับตำนานอินตก หรือพุทธทำนาย ที่ถ้ำในแขวงอัตตปือ ประเทศลาว แล้วนำมาเผยแพร่เพื่อเตือนสติประชาชนอีกด้วย ซึ่งปัจจุบันตำนานอินตก ได้กลายเป็นเหมือนจดหมายลูกโซ่ที่ปรากฏอยู่ตามวัดไปแล้ว ท่ามกลางสภาพสังคมที่มีแต่ความเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ในยุคทุนนิยม ที่เงินตราเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต การประกอบอาชีพหารายได้ หาเงินตราเป็นไปด้วยความยากลำบาก เมื่อไม่สามารถมีรายได้จำนวนมากโดยอาชีพหลัก ประชาชนต่างก็หวังพึ่งศาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งที่เหนือธรรมชาติ เพื่ออ้อนวอนขอพรให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นสำหรับมาจุนเจือครอบครัว และตอบสนองความต้องการ ยามกระแสทุนนิยม หากมีข่าวว่าบุคคลหรือพระสงฆ์รูปใด มีอิทธิปาฏิหาริย์เหนือกว่าบุคคลปกติ ก็จะแสวงหาไปเพื่อกราบไหว้ขอพร หวังให้บุคคลนั้นช่วยให้ความหวังในสิ่งที่ตนตั้งใจ ยินดีที่จะทำบุญหรือถวายสิ่งต่างๆ เพื่อตอบแทนจำนวนหนึ่ง เพื่อจะให้สิ่งนั้นกลับมาจำนวนมาก ทั้งเพื่อในชาตินี้และชาติหน้า จึงทำให้มีข้อมูลหรือคำบอกเล่าถึงผู้มีบุญหรือผู้วิเศษปรากฏขึ้นเสมอ โดยเฉพาะการอ้างตัวขึ้นของผู้วิเศษในตำนาน ทั้งในลักษณะร่างทรง ร่างจริง และการกลับชาติมาเกิด เมื่อมีผู้คนจำนวนหนึ่งมาสักการะ อาจจะได้ความสำเร็จหรือไม่นั้นไม่อาจทราบได้ แต่การกระจายข่าวผ่านคนที่มากราบไหว้ในลักษณะปากต่อปาก เป็นการกระจายข้อมูลที่รวดเร็วมากในสังคมชนบท เมื่อมีความเชื่อศรัทธาเกิดขึ้น ก็มักจะเกิดเรื่องเล่า การโฆษณาหรือโปรโมทให้ดูยิ่งใหญ่ มีความเป็นมาที่พิสดารโชกโชน ในการขจัดภัยพานต่างๆ และอ้างถึงเรื่องราวที่ไม่อาจพิสูจน์ได้ในปัจจุบัน เช่นเป็นศิษย์ครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่อดีต หรือมรณภาพไปแล้ว ดังปรากฏว่าช่วงหลัง มีพระสงฆ์จำนวนไม่น้อย ที่อ้างตนเองว่าเป็นศิษย์สายหลวงปู่เทพโลกอุดร หรือสำเร็จลุน และสำเร็จลุ่ง อดีตพระเกจิในลุ่มแม่น้ำโขง ที่มีประวัติไม่ชัดเจน ในลักษณะกึ่งๆตำนานในเขตประเทศลาว โดยเฉพาะการธุดงค์ไปพบ และการบำเพ็ญภาวนาที่ภูเขาควาย ที่คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นที่อาถรรพ์แต่ประวัติดังกล่าวก็ยากที่จะพิสูจน์ได้ว่า การเป็นศิษย์หรือการธุดงค์บำเพ็ญภาวนา เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้ หรืออาจจะเป็นแค่การสร้างข่าวขึ้นมาเพื่อเรียกความศรัทธาเท่านั้น แต่จะถามว่า เป็นความผิดของบุคคลหรือพระสงฆ์รูปนั้นหรือไม่ เมื่อพิจารณาแล้ว ผู้เขียนอาจจะต้องบอกว่า เป็นความผิดของผู้นั้นส่วนหนึ่ง และเป็นความผิดพลาดของผู้ที่ศรัทธาที่อยู่บนฐานความงมงาย ไม่อยู่บนฐานของสติปัญญา และที่สำคัญคือกลุ่มศิษย์ใกล้ชิดที่มีผลประโยชน์แอบแฝง กับการได้มาซึ่งลาภสักการะของประชาชน ซึ่งมีตั้งแต่ญาติพี่น้อง พระสงฆ์ใกล้ชิด นักธุรกิจ กลุ่มนักการเมือง และข้าราชการผู้ใหญ่ที่มีอำนาจและบทบาทในสังคม ที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้บุคคลหรือพระสงฆ์รูปนั้นๆ มีสถานะเป็นเหมือนผู้วิเศษจริงๆขึ้นมา เพราะคนกลุ่มนี้เป็นผู้รักษากฎหมาย และเป็นผู้นำการปกครองทางสังคม และเศรษฐกิจในประเทศ จากรูปแบบการปฏิบัติลักษณะพิธีกรรม และการโฆษณาในรูปแบบต่างๆ ที่โดดเด่น ยิ่งใหญ่ อลังการและแปลก ทำให้ผู้วิเศษจอมปลอม กลายเป็นผู้วิเศษจริง ในสายตาและความเชื่อของประชาชนทั่วไป ที่ไม่ได้ตรีตรอง หรือพิจารณาเหตุผลปัจจัยต่างๆตั้งแต่แรก มีชื่อเสียงโด่งดัง กลุ่มศิษย์ใกล้ชิดได้ชื่อเสียงนั้นในการทำมาหากินรูปแบบต่างๆ เช่นการสร้างวัตถุมงคลบ้าง สร้างกองทุน หรือถาวรวัตถุสถานขึ้น เพื่อเรียกศรัทธา อันจะนำมาซึ่งเงินบริจาคจำนวนมากมายมหาศาลบ้าง หรือแอบแฝงการกระทำอันผิดกฎหมาย โดยชื่อของผู้วิเศษจอมปลอมบังหน้า โดยที่ผู้วิเศษจอมปลอมนั้น อาจรับรู้ร่วมมือด้วย ได้ค่าตอบแทนหรือไม่รับรู้เรื่องเลยด้วยก็ตาม มีการทำพิธีกรรมและการสร้างความยิ่งใหญ่อลังการของบุญบารมีของผู้วิเศษจอมปลอมขึ้นมา จนอยู่เหนือพระธรรมวินัย อยู่เหนือศีลธรรม อยู่เหนือกฎหมาย อยู่เหนือสังคม และอยู่เหนือโลกวิสัย ไร้การตรวจสอบ เพราะกลัวอำนาจเหนือกฎหมายของบรรดาลูกศิษย์ใกล้ชิด จนอาจเรียกได้ว่า ผีบุญในทุนนิยมก็ว่าได้ จากเนื้อหาข่าวกรณีของหลวงปู่เณรคำ ผู้วิเศษแห่งวัดป่าขันติธรรม ซึ่งได้รับการโฆษณาว่าเป็นพระอรหันต์ มีอิทธิปาฏิหาริย์ เดี๋ยวหนุ่มเดี๋ยวแก่ เหมือนเณรคำในตำนาน แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามีกลุ่มนักธุรกิจ นักการเมือง และข้าราชการจำนวนไม่น้อยที่เกี่ยวข้อง จะมากน้อยหรือจริงเท็จอย่างไร ผู้เขียนเชื่อว่า อีกไม่นานถ้าคณะกรรมการสืบสวนสอบสวน ปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมา และเห็นแก่ความถูกต้อง เราท่านทั้งหลายคงจะได้เห็นว่าข้อเท็จจริงนั้นเป็นอย่างไรอย่างแน่นอน ตำนานความเชื่อเกี่ยวกับวีรบุรุษ หรือบุคคลสำคัญในท้องถิ่น ไม่ได้เป็นต้นตอแห่งปัญหา อย่างกรณีเณรคำเสมอไป ที่มีปัญหาเพราะมีผู้นำมาใช้ในทางที่ผิด อันที่จริงในสังคมไทย มีตำนานความเชื่อเกี่ยวกับวีรบุรุษ หรือบุคคลสำคัญในท้องถิ่นมากมาย และมีการนำมาใช้เพื่อความสงบสุข ความสามัคคี และคุณค่าในด้านต่างๆ ของสังคมไทย อย่างกรณีหนังเลือดขาวของผู้คนในคาบสมุทรทางภาคใต้ เจ้าหลวงเมืองล้าของชาวอำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน และเจ้าพ่อศรีนครเตาของชาวทุ่งกุลาแห่งภาคอีสานเป็นต้น จากเนื้อหาที่ผู้เขียนกล่าวมาข้างต้น เป็นความคิดเห็นและข้อสังเกตบางประการ โดยส่วนตัวของผู้เขียนเอง ที่อยากให้ข้อมูลที่อาจฟังแล้วเข้าใจ ปัญหาหรือมูลเหตุ ที่ทำให้เกิดกรณีหลวงปู่เณรคำขึ้นมาในภาคอีสานหลายรูป พร้อมกับข้อสังเกตทางประวัติศาสตร์ ผ่านวิธีการปฏิบัติของพระวิรพล ฉันติโก และบรรดาศิษย์ในปัจจุบัน กับกรณีกบฏผีบุญแห่งภาคอีสานเมื่อ 100 กว่าปีที่ผ่านมา ผู้เขียนเชื่อว่า ถ้าเราเข้าใจประวัติศาสตร์ สภาพสังคม เศรษฐกิจ วัฒนธรรม ศาสนา และความเชื่อท้องถิ่น อาจจะทำให้เราเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นในท้องถิ่น หรือภูมิภาคต่างๆ ในปัจจุบันนี้ได้ดียิ่งกว่าที่เป็นอยู่ เพราะแต่ละท้องถิ่นล้วนมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกัน แม้ว่าจะอยู่ภูมิภาคเดียวกัน ก็ไม่ได้เหมือนกันอย่างที่เราเข้าใจแต่อย่างใด